นักมวยมุมแดงพลอยมณีซีอุสมวยไทยพบกับมุมน้ำเงินจากฝรั่งเศสชาบ้าเชอกุย ยังไม่ออกอาวุธนะครับพลอยมณี จิ้มขวาไปก่อน
ไม่ใช่สวยอย่างเดียวครับพลอยมณียังเตะหนักนะครับเอาละครับเริ่มมาแล้วครับ ถีบจิ้มไปเอาคนละหมัดครับหน้าแงนหน้าหงายครับเอาครับมาแล้วครับ เครื่องติดแล้วพลอยมณี อ้าวโดนสวนอ้าวครับออกอรรถรสแล้วครับทุบครับไม่ทุบไม่ออกอรรถแม่ถีบหน้าครับ เพิ่งจะเห็นจากภาพช้านะครับพอถีบหน้าแล้วของขึ้นเลยครับ แม่มันปี๊ดครับไม่แน่จิ้มหน้าผากครับ เป็นปลายปลายเท้าหลังจากนั้นประสานกันครับ หงายไปคนละทางครับเครื่องเริ่มติดครับ นี่ครับครับต้องเป็นขาลุยแล้วนะครับ ลุยบนเวทีซ่าบนเวทีได้สตังค์ครับ ไปซ่านอกเวทีเดี๋ยวติดคุกครับอ้าวใส่ไปใส่ไปใส่ไปอ้าว มันต้องอย่างนี้ครับ ถึงจะได้หัวใจแฟนๆ
โอ้โหดูครับโดนศอกของพลอยมณีแล้วครับซาบ้าเชอกุย
ฝีมือจังหวะสวยครับแต่ว่าลูกตื้อของนักมวยฝรั่งเศสออสเตรเลีย
พลอยมณีรอจังหวะหันล่างโอ้โหเจอหมัดขวาครับ
อุ้ยสับศอกครับ อ้าวครับ
ครับทางด้านของซาบาเชอกุย อ้าวแล้วครับได้หมัดขวาหมัดหนึ่ง พลอยมณีไม่ยอม
โอ้ยหน้าตาเหมือนสาวโศกครับพลอยมณีอย่านิ่งพลอยมณีอย่านิ่ง
โอ้โห
นิ่งไม่ได้ครับ นิ่งแล้วต้องโดนครับถ้านิ่งเมื่อไรโดนครับ พระอาจารย์สุริยันก็เป็น FC ของรายการนี้อยู่ครับตาเหมือนสาวโศกอย่างที่ผมเรียนไว้ครับแต่ว่าลีลากำปั้นไม่ธรรมดาครับ พอฉายแล้วฉายเป็นชุดนะครับ นี่ครับอย่างที่เรียนมาไว้ครับแฟนๆครับพอนิ่งนี่เดินเลยครับนี่จังหวะประสานกำปั้นแรกกันครับ โอ้โหดูการคอลูกนี้เริ่มซึมครับ หลังจากนั้นครับมาเลยครับจิ้มซ้ายครับจิ้มท้องอีกต่างหากครับ แล้วต่อยเป็นนะครับมีครอสมีฮุก มีจิ้มขวามีงัดครับ
เอาแล้วครับแลกเป็นแลกครับตอนนี้พลอยมณี บวกหมัดกันอีกแล้วโอ้โห มีหักศอกครับ
นี่ครับทักษะการใช้กำปั้นอย่างที่ผมเรียนไว้ครับ
โอ้โห
ทักษะการใช้หมัด
รอจังหวะครับโอ้โหดูครับดึงจังหวะต่อยครับซึมเลยครับ
โอ้ต้องถอยเลยครับน้องพลอย
พลอยมณี
จะแก้อย่างไรครับ มีลากโอ้ยขึ้นบนก้านคออีกแล้ว สายห้อยนี่มาจิ้มขวาอีกทีหนึ่งมาอีกชุดหนึ่งครับโอ้ย โอ้โหเชอกุยต่อยท้องครับ ร่างกายกำลังเปรี้ยแล้วมาเน้นกำปั้นเป็นหลักนะครับ
ภาพช้าเลยครับ นี่ครับต่อยหมัดแม่นมากครับหมัดดักหมัดขวาพลอยมณีพยายามสวนด้วยศอก บุกเข้าไปก็เจอหมัดขวาครับลูกนี้หยุด ออกหมัดเร็วนะครับซาบาเชอกุย
ภาพช้าๆโอ้ยดอกนี้กดเต็มกรามเลยครับ ต้องถอยเลยนะครับหลังจากนั้นคลอสมาอีกหมัดหนึ่งครับ ยกการ์ดป้องกันแล้วครับมาจากลอดใต้ท้องแขน
มวยไทยSuperChamp